เก็บเงินเดือนละ สามพัน นานแค่ไหนกันนะ ถึงจะมีเงินล้าน ใครอยากรู้ตามมาดูกันเลย ก็ตามหัวข้อเลยนะ ก็คือพอดีคุยกันเล่นๆกับเพื่อนนะ แล้วเมื่อเพื่อนถามว่า เฮ้ย เก็บเงินเมื่อไหร่ดี นั่นสิ เก็บเมื่อไหร่ดีนะ โดยคำตอบของใครหลายๆคนก็อาจจะบอกว่าเดี๋ยวรอมีเงินก้อนก่อน เดี๋ยวรอมีโบนัสก่อน เดี๋ยวจุดๆๆอะไรก็ว่าไป แต่พอเรามีจริงๆแล้วเนี่ย เราเก็บจริงไหม หรือว่าเราจะขอไปเที่ยวก่อน เช่นไปเที่ยวเกาหลี ไปญี่ปุ่น ไปยุโรป ไปดูแสงเหนือ บลาบลาบลา หรืออะไรก็ตามเนอะ หรือเอาไปซื้อบ้าน ซื้อรถคันใหม่ เอาไปซื้อกระเป๋าใบใหม่ ก็ได้ ไม่ได้ผิดอะไรเนอะ ซึ่งไม่ใช่เรื่องผิดเลย ใครๆเขาก็ทำกันเนอะ จนทำให้ตอนนี้เนี่ย ใครหลายๆคนเนี่ย ก็ยังคงไม่มีเงินเก็บอยู่จริงไหม เราเป็นเพื่อนกัน เพราะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เรามักใช้ทฤษฎีว่า ใช้ก่อน เหลือเท่าไหร่ ค่อยเอามาเก็บ สุดท้าย เหลือไหมล่ะ ไม่เหลือนะ จริงไหมล่ะ อ่า ทีนี้เราก็เลยจะมา ทีนี้เราก็เลยจะมาพูดคุยกันเล่นๆนะ ว่ามันมีอีกทฤษฎีหนึ่งคือ เก็บก่อน เหลือ แล้วค่อยใช้นั่นเอง เช่นอาจจะตั้งเป็นว่าตั้งเป้าหมายว่าเราจะเก็บเงินวันละหนึ่งร้อยบาทเนอะ หากคิดเป็นเดือนก็เดือนนึงก็ตกประมาณสัก สามพัน บาท ปีนึงก็ตกประมาณ สามหมื่นหกพัน บาทเนอะ อ่า อันนี้คือคิดแบบกลมๆนะ คิดแบบง่ายๆ คือจะได้เป็นเลขกลมๆ เอาไปตั้งโจทย์คิดกันง่ายๆ หากคิดกันเล่นๆละ หากเราเก็บแบบนี้โดยตลอดเนอะ โดยหยอดกระปุกไว้เฉยๆเลย ตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า ผ่านไปสิบปี เราก็จะมีเงินแน่ๆเลยคือ สามแสนหกหมื่น บาททันทีเลย หากอยากมีเงินเก็บ หนึ่งล้านบาท ก็ใช้เวลาแค่ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดแปด ปีเท่านั้นเอง ไอ้ยะ เกือบสามสิบ เกือบ สามสิบ ปีเลยทีเดียวนะ กว่าจะมีเงินล้านหากเราเก็บ เอ่อ โดยการเก็บเงินโดยวิธีปกติ ซึ่งไม่มีดอกเบี้ยนั่นเองนะ พอคิดได้ดังนี้ โอ้ หลายๆคนก็เริ่มรู้สึกท้อนิดๆแล้วเนอะโหย เก็บเดือนละ สามพัน สามสิบ ปีถึงจะมีเงินล้านนะ แต่หากเราเก็บเหมือนกันนะ แต่มีการตั้งเป้าหมายเพิ่มเติมนิดนึง ว่าเราอยากจะเอาเงินก้อนนี้ไปใช้ในวัยเกษียณนะ และคาดหวังผลตอบแทนเพิ่มเติมมาที่ หกเปอร์เซ็นต์ จะมีเงินเท่าไหร่กันนะ ตามมาดูกันต่อเลย ก็คือหากเราเริ่มเก็บออมเงินเนี่ย ถ้าเราดูจากเส้นสีส้มนะ อ่า ก็เริ่มเก็บเงินตอนอายุ ยี่สิบห้า พอถึงอายุ หกสิบ ปีเนี่ย เราจะมีเงิน สี่ล้านสองแสนแปดหมื่น แปดพันสามร้อยสี่สิบสาม บาทนะ โดยการเก็บเงินเดือนละ สามพัน บาท ปีละ สามหมื่นหกพัน เนี่ย พอครบอายุ หกสิบ เราจะมี สี่ล้านสอง แต่ถ้าเราไปเริ่มออมตอนที่เรามีอายุ สามสิบ ปีนะ พออายุ หกสิบ สิ่งที่เราได้ก็คือ มีเงินแน่ๆเลยคือ สามล้านห้าแสนสองหมื่นแปดพันหกร้อย บาท ก็คือออมช้ากว่าเดิม ห้า ปี เงินต่างกันแค่ ล้านสองแสน กว่าบาทเองเนอะ อ่า ต่างกันแค่ ห้า ปี เงินต่างกันที่ประมาณล้านสองแสนกว่าๆ แต่ถ้าเราไปเริ่มตอนอายุ สามสิบห้า เก็บเดือนละ สามพัน เช่นกัน พออายุ หกสิบ เราจะมีเงิน สองล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันหกร้อยยี่สิบเก้า บาทนะ คือออมช้ากว่าเดิม สิบ ปีเนี่ย เงินต่างกันประมาณ สองล้านหนึ่งแสน โดยประมาณเนอะ อ่า แล้วถ้าเราไปเริ่มตอนอายุ สี่สิบ ล่ะ เก็บเดือนละ สามพัน เหมือนกันเลยนะ ผลตอบแทนที่คาดหวังคือ หกเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน พออายุ หกสิบ เราจะมีเงิน หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท คือออมช้ากว่ากัน สิบห้า ปีเนี่ย ยอดเงินจะต่างกันประมาณ สองล้านแปดแสน นิดเดียวเองนะ อ่า งั้นถ้าเราไปออมช้าอีกนิดนึง คือไปเริ่มออมตอนอายุ สี่สิบห้า พออายุ หกสิบ เราจะมีเงิน เก้าแสนสองหมื่นสี่พันสองร้อยสิบเอ็ด บาท ก็คือต่างกันแค่ประมาณ สามล้าน สามล้านสองแสน สามล้านสามแสน โดยประมาณนะ ด้วยการเก็บเงินวิธีเดียวกันเลยนะ คือเดือนละ สามพัน แต่เริ่มช้า เงินที่เราได้รับก็อาจจะน้อยลงนั่นเองนะ จำนวนเงินเนี่ยจะมากหรือน้อยเนี่ย จริงๆก็คือขึ้นอยู่กับผลตอบแทนด้วยนะ อันนี้ในกราฟเนี่ยคือเป็นรูปแบบในการหาผลตอบแทนที่คาดหวังได้ หกเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ซึ่งหากใครหา ได้มากกว่านี้ ก็อาจจะได้ผลตอบแทนมากกว่านี้ หากหาได้น้อยกว่านี้ก็ได้ผลตอบแทนน้อยกว่านี้ นั่นน่ะสินะ โอ้โห ทำไมมันช่างต่างอะไรกันขนาดนี้ล่ะเนี่ย เริ่มช้าเริ่มเร็วมีผลต่างกันเยอะขนาดนี้เลยเหรอนี่ นี่แหละที่เขาเรียกว่าพลังของดอกเบี้ยทบต้นที่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ได้เคยกล่าวไว้ว่า The most powerful force in the universe is compounding interest มันก็คือพลังที่ทรงพลังมากที่สุดในจักรวาลก็คือ พลังของดอกเบี้ยทบต้นนั่นเอง ดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยจะเป็นตัวช่วยให้เราไปถึงเป้าหมายของเราได้เร็วขึ้นนั่นเอง แต่ต้องอาศัยความรู้และวินัยเพื่อให้เป้าหมายที่เราวางไว้สำเร็จนั่นเองนะ การเก็บเงินเดือนละ สามพัน บาท ได้ขนาดนี้เลยหรือนี่ ถ้างั้นเราต้องไปเริ่มเก็บเงินกันแล้วล่ะ และ อยากจะลบอยากจะมาปรึกษาเราบ้างก็ได้นะอ่าสุดท้ายนี้ก็หวังว่าข้อมูลที่ทาง InvestDD นำมาแบ่งปันเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะ หาก มีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถ inbox คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ หรืออยากให้ทำข้อมูลอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลย แล้วเดี๋ยวเราจะทำข้อมูลดีๆมาอัปเดตเพิ่มเติมให้อีกเนอะ งั้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บายบาย